สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน มาทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนสิออกไปเก็บเห็ดเนาะจ้ะเราก็สิมาตอบคำถาม เอฟ ซี นำเนาะจ้ะ ป้าอยู่ได้ลงคลิปที่เล่าเรื่องลุงไปเจอปัญหาที่ทำงานเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็โอ้ยผีซ้ำดำพลอยเนาะจ้ะ เพื่อนร่วมเอ่องานคนใหม่ก็พอปานกันกับคนเก่าค่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมากินอันขนมนำกันขนมป้ายุ อันอบเองเนาะจ้ะ อบขนมหมู่บ้านนี่ค่ะพี่น้องไปเก็บเห็ดมาแล้วจ้ะก็เลยมาอบขนมเพราะว่าลุงเพิ่นอยากกินขนมกับกาแฟเนาะจ้ะ นี่ก็เหลือแต่มื้อวานเนาะจ้ะนี่ก็เลยอันตื่นเช้ามากก็เลยมา ดื่มกาแฟนี่กินขนมเนาะจ้ะก่อนสิไปเก็บเห็ดเพราะว่าตอนนี้ป้าอยู่ถ่าลุงจอดอยู่เพราะว่าลุงจอดเพิ่นไปหาหมอฟันเพิ่นปวดฟันมาได้อาทิตย์นึงแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย อัน ปวดฟันมากแต่ว่าบ่ไปหาหมอ อันทนเอานะคะพี่น้องว่าสิหายเองนะแต่บ่หายที่แหละค่ะพี่น้องเป็นอาทิตย์นึงแล้วป้าอยู่ก็จมให้ เออเป็นหยังยังบ่อยากไปหาหมอนะจ้าเนาะ อัน นี่แหละจ้ะก็เลย มาดื่มกาแฟกินขนมแล้วก็มาทักทายพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็สิมาอัน ตอบคำถาม เอฟ ซี นำเนาะจ้ะไอ้แล้วก็ สิมาเล่าเรื่องเล่าให้ฟังค่ะพี่น้องเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายท่านคอมเมนต์มาเนาะจ้ะ อันบางท่านก็ว่าต้องเด็ดขาดนะจ้ะต้องลุงจอดก็ต้องเด็ดขาดลูกชายก็ต้องเด็ดขาดบ่จังซั่นหรือบ่จังซั่นก็เอาออกหาคนงานใหม่มาแทนเนาะจ้ะ แล้วบางคนว่าป้าทำใบขับขี่หยังตั้งสามปียังบ่ทันได้ได้อยู่เนาะจ้ะนี่ล่ะป้าอยู่ก็เลยสิมาเล่าสู่ฟังเนาะลุงจอดช่วงนี้นี่บ่คือเก่าเด้ค่ะพี่น้องผิดปกติ แบบหงุดหงิดง่ายนะจ้ะหงุดหงิดง่ายแล้วขี้บ่นเนาะจ้ะแล้วก็ อันบ่คือเก่านะคะพี่น้อง จ้าจอดเปลี่ยนไปหลายเลยช่วงนี้เนาะจ้ะก็มี เอฟ ซี ว่าอันบ่แม่นย้อนเอ่อหงุดหงิดย้อนหยุดดูดบุหรี่บ่ป้าอยู่อันนี้ก็อาจสิแม่นนี่ค่ะพี่น้องเพราะว่า หยุดใหม่ๆนี่เพิ่นแบบที่ว่าอุ้ยตาแดงเลยนะคะแบบบ้านเฮาเอิ้นลงแดงเนาะค่ะพี่น้อง ตาแดงเอามาให้ป้าอยู่เบิ่งมื้อสองเอ่อสองมื้อสามมื้อแรกที่หยุดดูดบุหรี่เนาะจ้ะแล้วหลังจากนั้นมาก็รู้สึกว่า อ่าลุงนี่เปลี่ยนไปหงุดหงิดง่ายใจร้อนแล้วก็แบบขี้บ่นแม่ค่ะพี่น้องเออบ่นก็บ่นเรื่องเอ่อที่พอกลับมาจากทำงานก็สิมาบ่นยุ่งยิกยุ่งยิกให้ป้าอยู่ฟังนั่นล่ะจ้ะที่ป้าอยู่เล่าสู่ฟังเนาะจ้ะ แล้วก็มี เอฟ ซี แนะนำมาหลายเนาะจ้ะเนาะว่า ต้องเด็ดขาด บ่ซั้นลุงจอดก็สิแบกภาระไปจั่งซี้นะจ้ะเนาะ ป้ายุก็เว้าสู่ลุงจอดฟังอยู่จ้ะพี่น้องเนาะก็อ่านคอมเมนต์ก็คืออ่านคอมเมนต์แล้วก็ไปเล่าสู่ลุงจอดฟังจอดก็ฝากมาขอบคุณหลายๆที่ เอฟ ซี แนะนำมานะจ้ะ เพิ่นก็สิลองไปปรับเบิ่งค่ะพี่น้องแล้วก็ ไปบอกกับลูกชายเนาะจ้ะเนาะ ก็สิบอก ให้ จั่งใดล่ะ ให้เด็ดขาดกับคนงานผู้นี้นะจ๊ะเนาะเพราะว่าเฮ็ดใบขับขี่สามปีแล้วยังบ่ทันได้ผ่านจั่งซี้นะจ๊ะเนาะ แต่ว่าก็ตะเลียโตนเลียตน <laughs> เวลาลุงจอดมามาเล่าสู่ป้าอยู่ฟังหมอนี่ ไปสอบใบขับขี่บ่ผ่านสอบใบขับขี่บ่ผ่านที่นี่บ่อยากมาทำงานอยากอายเพื่อนร่วมงานไหมคะพี่น้อง แกก็อยากอายเพื่อนร่วมงานที่ว่าสอบ ใบขับขี่บ่ผ่านนะจ๊ะเนาะ มันหลายเทื่อแล้วนะจนมาอยากอายไหมคะพี่น้องแม่นอยู่เอ่อลุงนี่บ่เป็นคนเด็ดขาดค่ะพี่น้องเป็นคนขี้สงสารจังซี่นะค่ะคนขี้สงสารนี่ก็สิบ่เด็ดขาดดอกค่ะพี่น้องคือจังลุงเจอที่ป้ายุเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะเจอคนแรกกะอืม บ่มีใบขับขี่ ลุงก็ต้องไปรับไปส่งแต่หลังๆมาเนี่ยลุงพยายามหลีกเลี่ยงแล้วล่ะจ้ะพี่น้องหลีกเลี่ยงแล้วเอ่อใหม่ๆนี่ก็ อุ้ยไปแบบที่ว่านั่นเลยแหละจ้ะเนาะ ตื่นก่อนเวลาดื่มกาแฟแล้วก็ไปรับเขาก่อนยังเขาบริษัทจังซี่เนาะทีนี่มันก็หลายครั้งหลายเทื่อเขาลุงกับกับบ่นให้ลูกชายฟังล่ะนะลูกชายก็เลยเอ่อให้อีกคนนึงไปรับอืมพออีกคนถ้าอีกคนน่ะนึงเขาบ่ไปรับก็ต้องลุงจังซี่นะจ้ะเนาะ ลูกเอ่อพ่อนี่ก็เฮ็ดเพื่อลูกนั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะเออ ไอ้มี เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็ว่า <laughs> ลุงจอดสิมาแบกอีหยังเฮ็ดเฮ็ดหยังบ่แม่นหน้าที่เจ้าของนะจ้ะเนาะก็คือว่า สงสารลูกเห็นใจลูกนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าเอ่อคนที่เขาบ่มีใบขับขี่เนี่ยเขาทำงานดีมีความอดทน เอ่อแต่ว่า จั่งใดล่ะ <laughs> เนาะจ้ะเนาะก็ต้องไปรับเขาเพราะว่า เอ่อเพราะว่าอยู่บริษัทนั่นรับเหมาไว้เยอะแล้วบ่มีคนงานเอ่อเพียงพอนะจ๊ะเนาะเออหาคนงานก็จั่งใดล่ะคนงานบางคนเขาเข้ามาแป๊บเดียวเขาก็ออกไปจั่งซี้เขาบ่มีความอดทนนะจ๊ะเนาะมาทดลองงานจั่งซี้เอองานงานแบบนี้เขาบ่ชอบบ่มักเขาก็ออกจั่งซี้นะจ๊ะเนาะคนงานที่ ที่สิมีความอดทนในการทำงานนี่ก็หายากอยู่เดะค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าหาให้ง่ายเดะจ้ะจั่งอ่าเพื่อนบ้านป้าอยู่เพิ่นมีบริษัทขายเอ่อ ครัวติดติดตั้งห้องครัวเนาะจ้ะเนาะเพิ่นหาคนงานสามสี่ปีแล้วคนงานบ่บ่ทันได้ถูกใจเนาะจ้ะเขามาแป๊บเดียวก็ออกเขามาแป๊บเดียวก็ออกนะจ๊ะเนาะ เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้ คนงานหายากที่แบบทำงานจริงจังนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะก็เลยมาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังอีกเนาะจ้ะว่า ไอ้ย้อนความใจดีขี้สงสารนี่แหละจ้ะเนาะ <laughs> ในบริษัทก็เลยเป็นแบบคลากระซังอยู่ อยู่ตอนนี้เนาะจ้ะเนาะบางครั้งมาบ่นให้ป้าอยู่ฟังบ่อยๆป้าอยู่ก็ว่า ลูกชายนั่นต้องประชุมคนงานแล้วต้องประชุมเดือนละครั้งก็ยังดีประชุมแบบพูดถึงกฎ ของในบริษัทเนาะจ้ะเมื่อวานป้าอยู่ก็มาสอบถามลุงอีกเนาะจ้ะว่าคนที่มาทำงานใหม่นี่เขาปรับตัวดีขึ้นบ่หรือจั่งใดนะจ้ะเนาะเพราะว่าป้าอยู่ก็แนะนำไปว่าให้ ให้คุยกับเขาในเวลาช่วงทำงานนี่ห้ามเล่นมือถือ เออแล้วก็มันเสี่ยงกับงานนะจ้ะเนาะช่วงทำงานเนาะผู้หนึ่งขึ้นเบิดขึ้นบันไดตัดกิ่งไม้จังซี่นะตัดตกแต่งรั้วจังซี้ บางเทื่อนี่อู้ยสูงคือหยังนี่ค่ะพี่น้องบางเทื่อนี่สูงสูงอย่างคักเลยล่ะจ้ะเนาะนี่นี่กับผู้หนึ่งก็ต้องจับบันไดเนาะจ้ะอยู่ข้างล่างนะบันไดตั้งนะอืมแล้วสิวางมือไปบ่ได้เกิดอีกคนนึงยื้อไปจังซี่มันก็สิพาคว่ำแล้วเครื่องตัดอยู่กับอยู่ในมือนะจ๊ะเนาะเกิดอุบัติเหตุโอ้ยถือแขนถือขาเจ้าของเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่คะพี่น้องเนาะมันอันตรายเนาะป้าอยู่กับอธิบายฟังอยู่เอ่อมันก็ต้องแนะนำนะจ๊ะเนาะแนะนำแล้วก็ เอ่อแนะนำเขาต้องบอกกันบ่แม่นว่าสิวาง มือแล้วก็ไปละหมาดจังซี่นะจ๊ะเนาะอืมแล้วก็เล่นแต่มือถือบ่สนใจงานบ่ได้เดี๋ยวนี้ ตามที่ลุงเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ เด็กน้อยที่เขามาทำงานนะคะพี่น้อง อา อายุก็ยี่สิบกว่าสามสิบกว่าจังซี่นะ ส่วนมากมือถือค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้นี่โอ้ยเป็นหยังคือบ่คือสมัยแต่กี้นะเมื่อก่อนนี่ป้าอยู่ก็ทำงานคือกันนี่จ้ะเนาะเวลาลงงานจังซี่ สิบ่เล่นมือถือเลยจ้ะสิบ่นั่นเลยแล้วก็สิ สิเอามือถือนี่ใส่กระเป๋าไว้เนาะจ้ะแล้วก็ สิสิมาเบิ่งมือถือแต่เวลาช่วงพักงานเท่านั้นล่ะอืมนอกนั้นก็สิบ่ถือมือถือเล่นมือถือในในในเวลาทำงานเนาะจ้ะงานคืองานนะจ้ะในบริษัทที่ป้าอยู่ทำนี่เข่งอยู่เด้ค่ะพี่น้องบริษัทที่ป้าอยู่เคยทำงานเนาะจ้ะอืมเข่งกับคนงานอยู่แต่อันนี้ตามที่ลุงมาเว้าสู่ฟังนี่พี่น้องเอ้ย ขนาดเฮ็ดงานอยู่นี่ เนี่ยยังเล่นมือถือยังเบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้นะจ๊ะเนาะ แบบที่ว่า คือเป็นนำ นำหัวหน้างานบ่ บ่เคร่งครัดเนาะเออลูกน้องก็เลยอั่นเลยตามเลยนะคะพี่น้องหัวหน้าหัวหน้านะจ๊ะหัวหน้าก็เฮ็ดแต่งานบ่บ่เบิ่งลูกน้องนะจ๊ะเนาะว่าลูกน้องเฮ็ดหยังนะเออลูกน้องก็เลยได้ใจโอ้ยลูกหัวหน้าเผลอก็เล่นแต่มือถือเบิ่งแต่มือถือนะคะพี่น้องจักเล่นอีหยังหรือว่ามือถือเวลางวกมาหาลางเทื่อ เฮ็ดงานบ่เรียบร้อยลุงจอดต้องเอ่อตามเช็ดตูดนะคะพี่น้องเพิ่นมาเว้าสู่ป้าอยู่ฟังป้าอยู่ว่าโอ้ย มีอยู่บ่จังซี่นะป้าอยู่ว่าเนาะเวลาเขาเล่นมือถือเขาก็สิไปเรื่อยๆเขาลืมนะจ๊ะเนาะลืมแล้วก็ เออพอแต่ละเอ่อสิเลิกงานสิพักจังซี้เขาก็ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วลุงก็ต้องไปตรวจอีกนะจ๊ะตรวจอีกตรวจความเรียบร้อยบ่เนาะเออก็บ่เรียบร้อยจังซี้นะลุงต้องมาเก็บมากวาดนะคะพี่น้องเพราะว่าก่อนเอ่อเสร็จแล้วก็ต้องตรวจว่าทุกอย่างเรียบร้อยบ่บ่จั่งซั้นนี่อ่าเวลาเจ้าของสวนจะหรือเจ้าของไอ้นั่นเขาเจ้ามาตรวจแม่นบ่ล่ะเฮาก็สิได้กลับมาเฮ็ดอีกจั่งซี้นะจ้ะเนาะบางครั้งก็เฮ็ดอยู่ต่างจังหวัดจั่งซี้นะจ้ะมามาเล่าสู่ป้ายุฟังป้ายุก็สิบอกว่าให้คอยตักเตือนเขาเฮาก็ต้องเบิ่งแล้วก็สอนเขาสอนไปเรื่อยๆสอนไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้องบ่แม่นว่าสอนมื้อสองมื้อเอ่อมื้อสองมื้อเขาสินั่นแล้วนะป้ายุก็บอกนะจ๊ะเนาะต้องต้องอดทนเพราะว่าจักหน่อยเจ้าเอ่อเจ้าของก็สิวางมือแล้วนะจ๊ะเนาะก็สอนเขานะจ๊ะให้เขารู้จักเอ่อหน้าที่การงานรู้จักว่าเฮ็ดจั่งซี้มันจั่งสิละเอ่อมีจั่งสิเรียบร้อยจั่งสะอาดอิหยังจั่งซี้นะคะพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดให้เขาเบิ่งแล้วก็อธิบายเขานำนะจ๊ะเพราะว่าลุงจอร์จจะเป็นคนบ่ค่อยพูดแล้วก็อธิบายบ่เป็นนะคะพี่น้องเว้าคำโป๊กไปเลยนะจ๊ะคืออธิบายยาวๆอธิบายเหตุผลยกเหตุผลขึ้นมานี่ลุงจอร์จบ่บ่แม่นคนจั่งซั้นเดะค่ะบางบางเทื่อนี่แบบจั่งใดล่ะคือเว้าเว้ากับคนบ่เป็นน่ะลุงจอร์จเนาะค่ะพี่น้องเนาะคือถามคำตอบคำจั่งซี้นะคะพี่น้องแต่ว่าอันเรื่องหงุดหงิดเรื่องขี้บ่นนี่ก็คือสิป้ายุก็ต้องทนไปโดนอยู่ดอกค่ะพี่น้องจนกว่าเพิ่นสิจั่งใดล่ะเพราะว่าเลิกบุหรี่ใหม่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนร่วมงานอ่าแบบจั่งใดล่ะเพื่อนร่วมงานที่มาซอยเพิ่นนั่นแบบเขาเป็นงานแหน่เพิ่นก็สิแบบบ่หงุดหงิดปานใดดอกป้ายุว่าคิดว่าเนาะจ้ะเนาะถ้าคนเป็นงานแล้วมันก็เฮาเราก็สิบ่ได้ไอ้มาคอยเอ่อเบิ่งคอยตรวจอยู่หั้นนะคะพี่น้องเนาะแล้วก็หมอที่เขามาซอยอยู่เดี๋ยวนี้ที่เที่ยวละหมาดนั่นก็เออป้ายุก็บอกไปหลายแล้วว่าให้ให้อันนั้นเขานะจ๊ะอธิบายเรื่องการในการทำงานกฎของการทำงานเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะจ๊ะก็ยากอีกเดะค่ะพี่น้องภาษาคนละภาษาอีกหมอนั่นภาษาอังกฤษก็บ่ได้ป้ายุก็ว่าอ่าถามเขาว่าเขาได้ภาษาหยังแล้วก็แปลเป็นเยอรมันให้เบิ่งอะนะจ๊ะเนาะแปลของเขานะก็มีมือถืออยู่กันซุคนนะจ๊ะเนาะอืมก็ชี้แนะนำไปนั่นล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านแนะนำมาป้ายุก็เออก็แนะนำลุงจอดไปเนาะจ้ะเพิ่นก็สิไปไปปฏิบัติในในที่ทำงานเพิ่นนั่นล่ะจ้ะเพิ่นก็ต้องเด็ดขาดแม่นบ่จ้ะเนาะอย่าใจดีเกินไปมี เอฟ ซี ว่าแบบที่ว่าใจดีเกินไปก็คนเอาเปรียบแม่นอันนี้แม่นอีหลีค่ะพี่น้องเฮาใจดีเกินไปนี่เขาก็เอาเปรียบเฮาเนาะจ้ะเนาะบ่เกรงใจแหมเออแล้วก็ต้องเว้าตรงๆนะ แบบที่ว่าลุงยอดนี่ก็บ่กล้าเว้าตรงๆดอกจ้าเพราะว่าย้านเขาเสียเสียใจย้านเขาเสียความรู้สึกนอกจากเวลาถ้าเพิ่นอารมณ์เสียใจร้ายนี่เพิ่นสิเว้าตรงเลยผู้ใดรับได้ก็รับผู้ใดรับบ่ได้ก็แล้วแต่จั่งซี้นะจ๊ะเนาะคันถ้าเพิ่นบ่อารมณ์เสียถ้าเพิ่นธรรมดานี่เพิ่นก็เออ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 น้อๆเออไปรับจั่งซี้นะบางเทื่อนี่ขี้คร้านไปรับเขาอ่ะกับโอ๊ยขี้คร้านไปรับเด้ดึกดื่นจั่งซี้จั่งซี้นะจ๊ะพี่น้องก็จ่มให้เฮาฟังแต่ว่าก็ไปคือเก่าอืมก็ไปคือเก่าป้าอยู่ก็ทนฟังอืมเพราะว่าบางครั้งบอกเลาแล้วเลาก็บ่เชื่อเฮาจั่งซี้นะจ๊ะก็ก็ทนฟังอืมแต่ว่าก็ป้าอยู่ก็แนะนำอยู่ว่าอ่าหมอนั่นก็ต้องใส่ใจนะจ๊ะการเฮ็ดใบขับขี่ก็ต้องใส่ใจเอ่อก็แนะนำที่ เอฟ ซี แนะนำมาน่ะจ้ะเนาะก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่าใบขับขี่อยู่นี่เฮ็ดยากยากโอ้ยแม่นอีหลีจ้ะพี่น้องใบขับขี่อยู่นี่ถ้าบ่ขยันอ่านเนาะจ้ะแบบมันก็สอบยากอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องสอบข้อเขียนเนาะจ้ะแล้วก็ใบขับขี่อยู่นี่ก็แพงนำเดะค่ะพี่น้องเนาะพุ่นเด้ สามพัน สี่พัน ยูโรพุ่นเด้จ้ะพี่น้องบ่แม่นถูกๆคือบ้านเฮาเดะจ้ะบ้านเฮานี่เออไปเรียนใบขับขี่อาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วนะอยู่นี่บ่แม่นเดะค่ะพี่น้องอยู่นี่จนต้องเรียนเต็มคอร์สนะจ้ะเนาะเรียนเต็มคอร์สแล้วก็ไปเอ่อขับเรียนขับอีกขับจักชั่วโมงล่ะถ้าเจ้าเอ่อบ่เป็นเร็วก็สี่สิบห้าสิบชั่วโมงก็ต้องจ่ายเป็นชั่วโมงอีกเด้ค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าป้าอยู่เคยมีเอ่อเพื่อนเพิ่นไปเฮ็ดใบขับขี่ห้าสิบชั่วโมงพู้นนะคะพี่น้องชั่วโมงละสี่สิบห้ายูโรคือเท่าใดป้ายุเอ่อป้ายุบ่จำบ่ได้จ้ะเนาะก็หมดหลายอยู่เด้จ้ะเนาะตอนนั้นหมด สามพัน สี่พัน ยูโรพู้นป้ายุได้ยินมาหลายคนอยู่ที่ว่าปล่อยถิ้มไปเลยแบบแบบบ่ไปสอบเลยสอบครั้งแรกบ่ผ่านแล้วก็แล้วก็ขี้คร้านอ่านหนังสือบ่ขยันอ่านภาษามันยากนะจ้ะเนาะแล้วก็ไปเฮ็ดงานแหน่บ่มีเวลาสิมาอ่านแล้วก็ปล่อยถิ้มไปเลยถิ้มเงินไปเลย สามพัน สี่พัน ยูโรก็มีเดะค่ะพี่น้องอยู่นี่นะนะจ้ะเนาะเอ่อคือ เอฟ ซี ว่าล่ะอั่นเฮ็ดใบขับขี่มันยากยากอีหลีแม่นจ้ะพี่น้องแม่นอีหลีอ่ะบัดนี้ก็สิกินขนมต่อจักหน่อยลุงจอดก็สิมาแล้วก็สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเก็บเห็ดมื้อนี้อ่าจักสิไปทางใดดอกค่ะพี่น้องอากาศดีดีเบิ่งแดดจ้าคือมื้อวานน่ะจ้าเนาะมื้อวานไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยบ่บ่คิดว่าเจ้าของสิฟลุกเห็ดบ่คิดว่าสิเจอเห็ดสวยๆงามๆหลายเยอะขนาดนั้นเนาะจ้ะไปเข้าป่าไปประมาณห้านาทีค่ะพี่น้องเดินไปพ้อเห็ดโอ้ยเต็มขอนยาวเลยสวยงามอลังการงานสร้างเลยมื้อวานค่ะพี่น้องทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นเนาะเออป้าอยู่เอามาป้าอยู่ก็เอามาตากแห้ง เอฟ ซี ท่านใดอยากอั่นกินเห็ดก็ทักมาได้เด้อจ้าเด้อใน Facebook ป้ายุเนาะมี เอฟ ซี ถามมาอยู่อั่นป้ายุเอ่อมี Facebook บ่ Facebook เอ่อป้ายุก็คือเมียฝรั่งสารคามป้ายุเด้อจ้าเด้อเข้าไปเอ่อเบิ่งได้เด้อจ้าหรือติดต่อมาได้เด้อถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากกินเห็ดหรือหน้าเห็ดผึ้งหวานออกเก็บได้เยอะๆจังซี่นะจ้าทักมาเดี๋ยวป้ายุสิส่งไป ให้กินเนาะจ้ะกินซอยกัน <laughs> เพราะว่าอืมนาเฮ็ดเอ่อผึ้งหวานมันก็หลายอีหลีนะจ้ะจังผักป่าจังซี้เนาะจ้ะเนาะป้ายุก็อันเคยส่งผักป่าไปให้เอ่อเพื่อนคนไทยหรือให้ พี เอฟ ซี ที่อยู่เยอรมันเพิ่นกินนำนี่จ้ะพี่น้องกินซอยกันมันหลายนะจ้ะเนาะบ่ซื้อบ่ขายดอกค่ะพี่น้องก็คือส่งไปให้กินซอยกันเพราะว่ามันหลายนะจ้ะอ่าเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านแถวบ้านก็สิบ่มีนะจ้ะเนาะมันบ่เพราะว่าอ่าผักป่าบางบางจังหวัดบางเอ่อชนบทเนาะจ้ะเออเขาก็สิออกเป็นพื้นที่แหมค่ะพี่น้องถ้าเฮาบ่รู้จักนี่เฮาก็บ่รู้จักว่าสิไปเก็บไสเดะจ้ะพี่น้องยิ่งอ่า เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองเนาะจ้ะยิ่งบ่รู้จักเลยล่ะข้างนอกอันป่าเห็ดอยู่หม้องใดเอ่อผักป่าผักเสี้ยนฝรั่งจังซี้อยู่หม้องใดจังซี้นะคะพี่น้องก็สิว่าอู้ยหายากแท้จังซี้นะเพราะว่าเคยมี เอฟ ซี ทักมาหลายๆท่านอยู่ว่าป้าอยู่ไปหาเก็บทางใดจังซี้นะจ้ะจังเอ่อมี เอฟ ซี ถามเอ่อถามมาเนาะจ้ะเก็บป่าเห็ดทางใดป้าอยู่เห็ดคือออกเพิ่นไปย่างหาอันจนว่าอันเมื่อยว่าล้าก็บ่ได้จักดอกเนาะจ้ะป้าอยู่อยู่เขตเฮสเซินเด้อจ้าเมืองดีบวกเอ่อก็อยู่ใกล้ๆตามสตัดนี่ล่ะจ้าเนาะแถวนี้ก็ป่าสงวนหลายนะคะเนาะแต่ว่าเห็ดเขาก็บ่ออกทุกป่าดอกจ้าก็ลุงนี่เพิ่นรู้จักป่าเพิ่นก็พาไปหาก็หาไปเรื่อยๆนะคะเนาะโชคดีเฮาก็พ้อจังซี้นะคะพี่น้องเนาะจ้ะเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า